เวลา 15:58 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไปทอดถวาย ณ วัดไทยพุทธคยา วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช สาธารณรัฐอินเดีย และวัดไทยลุมพินี สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เสด็จวัดไทยพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย ทรงเป็นประธานในพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ และปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระกุศล เนื่องในโอกาสครบ 10 ปี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ พร้อมกับโปรดให้นำคณะแพทย์และหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ไปให้บริการตรวจรักษาประชาชนชาวอินเดียโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ โรงพยาบาลพระพุทธเจ้าภายในวัดไทยพุทธคยา ซึ่งเป็นวัดไทยแห่งแรกในสาธารณรัฐอินเดีย เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 อยู่ในความดูแลและอุปถัมภ์ของรัฐบาลไทย ปัจจุบันมีพระธรรมโพธิวงศ์วีรยุทธวีระยุทโธเป็นเจ้าอาวาสและหัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาล ที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชสาธารณรัฐอินเดีย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทอดพระเนตรศูนย์ศิลปาชีพของนักเรียนต้นกล้า พระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ รวมทั้งพระราชทาน โครงงานและโคนม แก่ผู้แทนชาวอินเดียและเกษตรกรชาวอินเดีย วัดไทยลุมพินีตั้งอยู่ในปริมณฑลสังเวชนียสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ สวนลุมพินีวันสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล สร้างขึ้นด้วยศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยในนามของรัฐบาล เพื่อเป็นการบูชาคุณพระพุทธศาสนา และสำหรับวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี จังหวัดสมุทรปราการเป็นการนำสังเวชนียสถานทั้ง 4 แห่งมาไว้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณของพระบรมศาสดา และเป็นสถานที่ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้สักการะสถานที่ประสูติตรัสรู้ ปฐมเทศนาและปรินิพพานของพระพุทธเจ้า